เป็นอีกหนึ่งคนดังในวงการบันเทิงนะคะที่หันมาลงทุนทำธุรกิจเสริมอาหารเพื่อสุขภาพอย่างจริงจังอีกคนแล้วล่ะค่ะสำหรับนักแสดงคุณภาพคับแก้วของเมืองไทยอย่างอาหนิง นิรุตติ์นะคะที่ล่าสุดได้จัดงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร BioSyn ที่โดดเด่นด้วยนวัตกรรม SYNTEK นะคะที่ได้รับรองจากสถาบันวิจัยระดับโลก ตอบโจทย์ความต้องการของกลุ่มลูกค้าที่ต้องการดูแลสุขภาพนะคะในฐานะผู้ร่วมก่อตั้งบริษัทกรุงเทพเฮลท์แคร์อินโนเวชั่นจำกัด ผู้นำด้านการคิดค้นแล้วก็พัฒนาธุรกิจสุขภาพภายใต้สโลแกนนะคะ Innovation for your health นวัตกรรมเพื่อสุขภาพของคุณไปเมื่อวันที่ 28 มีนาคมที่ผ่านมานี้เองค่ะ
ผลิตภัณฑ์ที่เราร่วมกันผลิตขึ้นมาชื่อว่า BioSyn นะครับ เพื่อเป็นจุลินทรีย์ในการดูแลสุขภาพร่างกายเราในภายในคือตั้งแต่ทางเดินอาหารลำไส้กระเพาะ เพื่อช่วยสร้างภูมิต้านทานและภูมิคุ้มกันให้เราก่อนที่เราจะป่วยมากกว่านี้ เช่นว่า ท้องผูกมันก็อึดอัดแล้วไปทำงานก็ลำบาก ท้องเสียก็ไปไหนเดินทางก็ลำบาก ตรงนี้ก็เข้าไปช่วยด้วยนะครับ รวมไปถึงผู้ที่เกี่ยวกับเรื่องของอาหารก็แล้วกันบางท่านคิดว่าอาหารอร่อย ทานน้ำตาลชอบมากของหวาน หรือว่าพักผ่อนไม่เพียงพอไม่ใช่แต่เรื่องอาหารอย่างเดียว หรือว่าออกกำลังกายไม่เพียงพอและโดยเฉพาะ เครื่องดื่มที่เป็นแอลกอฮอล์เช่น เราดื่มสุราดื่มเหล้าหรือสูบบุหรี่มากเกินไป รวมไปถึงเครื่องดื่มที่มีสเตียรอยด์แล้วก็ มีนิโคติน และอีกอย่างหนึ่งก็คือร่างกายของเรา ทรุดโทรมลงไปละ อายุมากขึ้นแล้ว ออกกำลังกายน้อยไปแล้วสิ่งต่างๆเหล่านี้เข้าไปช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเราครับ เกิดขึ้นได้จาก เราก็ไปดูแลรักษา ดูแลร่างกายที่ศูนย์ ชะลอ เรียกว่าชะลอวัยชราแล้วกันครับ หรือว่ายังไม่ถึงวัยชราก็ไปชะลอไม่ให้มันชราอย่างผมก็แล้วกันนะครับ ก็ได้รับการ ดูแลจากคุณต๋อง แล้วก็อาจารย์หมอหน่อย ที่ว่าร่างกายเราจะทรุดโทรมลงไปมากกว่านี้ หรือว่าจะป่วยไปมากกว่านี้ เราสามารถช่วยเหลือไม่ให้มันป่วยไปมากกว่านี้ หรือว่าให้ฟื้นขึ้นมาได้ หรือใครที่ใกล้จะป่วยแล้วก็ไปชะลอไม่ให้ มีอาการเจ็บป่วย ในเวลาอันใกล้ ทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราเองครับ อาจารย์หมอกับพี่ต๋องก็บอกว่า ไม่ใช่ว่ายาของเราดีวิเศษแล้วกินไปเท่าไหร่แล้วเราก็ยังไม่หยุดพฤติกรรมที่อาจจะสุ่มเสี่ยงทำให้ร่างกายเราเจ็บป่วย เราต้องช่วยตัวเราเองด้วย นั่นคือคำสั่งจากอาจารย์หมอหน่อยและพี่ต๋องครับ
ครับเหรอครับหรือว่า
ไม่จำเป็นยานี้ไม่ได้เหมาะสำหรับผม 76 ขึ้นไป
ครับ
แล้วคนที่อายุ 35 ก็ไม่ต้องกินไม่ใช่เลย เพราะว่าเราอยู่ที่พฤติกรรมการกินละ
อืม
พฤติกรรมการกินไม่ใช่ว่าผมอายุ 76 แล้วผมกินอย่างที่ผมพูดแล้วผมทำอย่างที่ผมพูดหมดไม่พักผ่อนเครียด แล้วก็ไม่ออกกำลังกายเลย ไม่ไปตรวจร่างกายเลยไม่ใช่ครับ ทุกคน เครียดหมดอะเดี๋ยวนี้เด็กๆ เป็นโรคหัวใจก็มีเครียดก็มีภูมิแพ้ก็มีภูมิต้านทานน้อยไปก็มี แต่ว่าเราก็ไม่ได้หมายความว่า ต้องกินกันทุกคน แต่ว่าถ้าหากว่าใครสนใจร่างกายและมีวินัย เราก็สามารถทานได้ทุกวัยนะครับ แล้วก็ทุกเพศครับ
ไม่ได้มีข้อห้ามในการรับประทานค่ะ สามารถรับประทานได้ค่ะ
ครับแล้วคนที่เขาบอกขึ้นชื่อว่าวิตามินมันจะมีผลต่อตับอย่างเงี้ยครับมันจะเกิดขึ้นไหมครับกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ครับ
ค่ะ อ๋อ ไม่ค่ะแต่จริงๆก็คือว่าก่อนที่เราจะรับประทานเราควรจะมา
ครับ
check up ก่อนว่าเรามีความกังวลใจด้านไหนนะคะแล้วเราก็จะรับประทานได้แบบถูกต้องมากขึ้นและเห็นผลได้ชัดเจนขึ้นค่ะ
ครับ ครับ
เราอยากจะมอบสิ่งดีให้กับสังคมนะฮะเราคิดว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยก็ตอบโจทย์สำหรับทุกช่วงวัยอย่างที่คุณอาบอกนะครับแล้วก็มันเหมาะสมกับการที่เราจะแบบดูแลสุขภาพในทุกๆวันนะฮะเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยระบบเรื่องการย่อยอาหารระบบเกี่ยวกับเรื่องช่องท้องลำไส้กระเพาะอาหารเนี่ยเป็นอีกปัจจัยหลักเลยที่คนไทยเป็นกันอยู่มากนะฮะจากภาวะความเครียดจากอาหารที่ทานอะไรต่างๆนะครับก็เลย ได้นำเสนอไบโอซินให้กับ ทุกๆคนครับผม
ครับอะ
เราเพิ่งจะเริ่มคิดแล้วก็เพิ่งจะ เริ่มออกจำหน่ายหลังจากที่ เราได้ทดลอง
ครับ
มากันหมดแล้ว ทุกคนที่พูดกันอยู่ตรงเนี้ยเรารู้แล้วว่าช่วยได้จริงๆไม่มากก็น้อย สิ่งที่เราจะติดต่อได้เข้าไปใน Facebook หรือว่าเข้าไปใน YouTube ของ BAAC ก่อนเลยนะครับ นอกจากนั้นแล้วสิ่งอื่นๆเนี่ยเราก็จะทยอยตามออกมาให้ด้วยการสั่งซื้อและราคาไม่ได้แพงเวอร์เพราะว่าของเราคิดค้นมาด้วยคนไทยทำด้วยคนไทยนะครับ เม็ดละ 30 บาท บางคนก็บอกแพงไปไหมบางคนก็บอก 30 บาทเพื่อร่างกายเพื่อสุขภาพของเรา เราใช้เงินมากกว่า 30 บาทในการที่ทำร้ายร่างกายหรือทำลายร่างกายของเรา แล้วก็ไม่ได้ยุ่งยากในการทานเพียงละวันละ 1 แคปซูลก่อนนอนเท่านั้นเอง มันก็ไม่มีอะไรผูกพันแล้วก็ทานง่าย เพราะว่าเป็นแคปซูลทานไปน้ำตามไป แล้วก็ก่อนจะเข้านอนหน่อยก็ได้ เราก็ 1 เม็ดเท่านั้นเองพกพาไปไหนก็ง่ายสะดวก ก็เลย อยากจะฝากไปถึงท่านนะครับ ตอนนี้ติดต่อที่ BAC ก่อนก็ไปใน Facebook แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะมีทางออนไลน์ต่างๆ ที่นำส่งไปถึงบ้าน ทุกอย่างนี้เราต้องค่อยๆคิดทีหลัง แต่ว่าเมื่อเราคิดแล้วมาพูดวันนี้ก็คือเรารับทราบถึงความดีของ BioSyn นี้แล้ว เราถึงได้กล้านำเสนอมา เราไม่ได้ไปเน้นว่าโอ้ต้องซื้อกับเราวันนี้เราพร้อมจะขายเยอะแยะเลยวันนี้ ค่อยๆติดตามครับ แล้วเราจะนำเสนอว่าติดต่อหาได้ทางไหน ซื้อได้ทางไหน แล้วก็จะมีอะไรซื้อแลกแจกแถมแบบที่เขาทำกันไหมหรืออะไรค่อยๆทำกันไปนะครับแต่ว่าสิ่งที่เรานำเสนอต้องดีก่อนแล้วแล้วค่อยมาพูดถึงเรื่องของการซื้อขายเราไม่ได้หวังเรื่องของการตลาดอะไรมากมายแล้วทุกคนต้องมาซื้อแล้วยี่ห้ออื่นเขาก็มีนะบริษัทอื่นเขาก็ทำแต่ว่าอาจจะไม่ได้เหมือนเราถ้าหากว่าทำกันเหมือนกันหมดแล้วมันก็ไม่มีอะไรที่จะไปเปรียบเทียบหรือว่า ไปให้คุณตัดสินได้มันซื้ออะไรก็ได้ทั้งหมดเหมือนกันค่อยๆครับทดลองดูก่อนแล้วค่อยตัดสินใจครับ
และสำหรับผู้ที่สนใจนะคะ สามารถดูรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติม รวมไปถึงสั่งซื้อผลิตภัณฑ์นะคะ ได้ที่เว็บไซต์รวมไปถึง Facebook Fanpage ของแบรนด์ได้เลยนะคะ